ว ในคนที่ได้โอกาสดีๆแบบนี้ขอแค่ท่านเดียวนะครับ นี่แหละครับได้แล้วครับ โอเคนะครับโชว์นี้ก็เป็นความผูกพันระหว่างคนกับช้างนะครับ ช้างกับช้างถ่ายรูปสวยงามเก็บไว้เป็นที่ระลึกต่อไป โอเคครับพร้อมแล้ว ช้างจากโคราชครับผมนครราชสีมา โอเคครับนั่งเลยสบายสบายคุณพี่จากโคราชแล้วก็มือซ้ายยกมือบ๊ายบายนะครับคุณพี่ บ๊ายบายนะครับ Raise your hand <laughs> ตอนนี้นะครับช้างเขากอดงวงจับมือคุณพี่เขาอยู่ ในความผูกพันซึ่งกันและกันความน่ารักระหว่างคนกับช้างนะครับ ผู้โชคดีนะครับท่านสุดท้ายก็เดินทางมาจากโคราชนะครับ โอเคครับจะช้าลงได้ครับผมครับปรบมือพี่จากโคราชด้วยครับขอบคุณโชคดีนะครับเนาะ ได้สัมผัสงวงช้างนะครับตัวใหญ่ตัวเป็นถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกต่อไปด้วย นะครับความน่ารักความผูกพันระหว่างคนกับช้างแล้วก็สัตว์ใหญ่สัตว์โตได้เดินข้าวสะเดาะเคราะห์แล้วก็ตามไปด้วยนะครับเนาะการนวดการนวดคลายเส้นให้นั่นเองนะครับเนาะท่านที่ได้โอกาสดีๆแบบนี้ก็ถือว่านะโชคดีทีเดียวนะครับก็ดูสิครับมากันหลายท่านนะครับรถแล้วก็หลายร้อยเหยียบพันถือแต่โชคดีก็มีแค่นะสามในการโชว์เท่านั้นนะครับเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมโชว์ชุดต่อไปต่อเลยกันแล้วกันครับผมชมการเล่นกีฬาของช้างครับช้างเตะฟุตบอลนะครับ Your show is penalty kick ผู้รักษาประตูมาแล้วครับทุกท่านครับปรบมือต้อนรับผู้รักษาประตูด้วยครับผม คุณนิ่งหน่องนะครับสิบเก้าปีอายุนะครับเป็นช้างเพศผู้มีงาลูกช้างแต่ถ้าลูกแรกครับชิปไปก็คุณจันทิพย์ครับไม่เข้า เอาไปดูครับเชือกที่สองครับน้องน้ำเพชร น้ำเพชรทุกคลิปเร็ว มาไงเข้าวันรอบสุดท้ายวันนี้ครับสกิดไปเบาๆค่อยๆเออ อาจจะสั่นคืนหน่อยครับเกรงใจครับเมื่อกี้ ไปแล้วครับน้องน้ำทิพย์อ่าไม่ใช่ครับโอ้ปุกกี้ปุกกี้จ้า ขออภัยปุกกี้ ครับปุกกี้ครับทางไหนดีครับปุกกี้ นี่ทางนี้ก็แล้วกันครับแต่ก็ยังไม่เข้าอีก ปุกกี้ก็โค้งเข่าตามไปด้วยครับน้อง มิ้นต่อเลยจ้า เชื่อเชื่อ น้องมิ้นก็จัดไปครับประตูนี้ ชิปไปก็พุ่งไปครับไม่เข้าอีก สามเชือกแล้วครับยังมีเชือกไหนชุดเข้าเลยครับ เอาเอาห่างว่าน้องเจ้าเป็นยืนอยู่ยังบงนั้น ตามไปด้วยครับน้องทองคำเข้าไปเฟสทวีนนะฮะแปดตัวที่สองโลกทองคำครับตอนแรกครับเชือกนี้มารยาทดีด้วยคุณผู้ชมครับขอโทษลูกบอลก่อนขอโทษครับ ขอโทษเสร็จยังไงครับ เขาหลังคลิกไปแล้วผมพุ่งไปเลยครับโอ้โหนิดเดียว โอ้ยมารยาทดีทั้งเขาได้สุดยอดปันไหนดอก ตามไปด้วยกับเชือกต่อไป น้องทองแท่งก็แฝดน้องครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม มารยาทดีอ่อนน้อมถ่อมตนด้วย เชือกนี้แมงกระทั่งลูกบอลอีกแล้วน่าจะใช่นะเชือกนี้ ขอโทษครับผมเอ้ยพุ่งไปแล้วครับใช้งานแล้วครับสกัดออกไปครับพี่โอ้ยเน้นนอง เสียวแท่น ตอนเศร้าก็ไปแล้วครับหนึ่งลูก ทะลุเลยครับตอนเช้า งานนี่แหละเสียบเข้าเลย จังหวะแบบนี้แหละครับพุ่งไป แรงของช้างเตะมากับช้างรับครับรับ ทะลุ ตามไปด้วยครับสาวสวยโบคือน้องแหลนเอาเลิศแหลนเอาเลิศลาเออ ยังอีกแล้วโอ้ยสุดยอดจริงนะผู้รักษาประตูเนี่ยผมยอมเลย น่าจะเข้าลูกเมื่อกี้พุ่งแรงด้วยนะครับแต่ก็ยังปัดออกไปได้อีกตามไปด้วยครับโมเม น้องโมเม มาแล้วครับโมเมครับหนึ่งโอ้ อันนี้ก็เตะไปทั้งพุดมาทั้งพี่ก็เตะมาทั้งพี่ ก็ประตูผมมีตี เอาใหม่บอกอ่าน้องโมเมก็ว่าขอแก้ตัวใหม่อ้าวซื้อๆตรงๆเลยเนาะนี่ไง เออ พี่ใหญ่เมื่อกี้แกยิ้มเปื่อยๆแล้วครับแกประทับใจช้างแกเตะเกือบเข่า ถ้าเขาเนี่ยคือสิดีใจแห้งเติบอยู่ ต่อไปกับน้องวงเดือนครับผม วงเดือนครับเร็วๆแบบนี้ครับมีสิทธิ์นะครับ ทุบสองประตูอีกครับผม โลกไม่เข้าข้างครับวงเดือนโอ้เร็วๆแบบนี้มากครับผมชอบผมชอบเร็วๆตามไปด้วยครับโอ้ยตื่นเต้นแห้งครับผมคิดแตกคิดแตนครับน้ำทีม จักก้อนหรือจักหน่วย อดมาได้ครับเบงออกทีละก้อนสองก้อนครับปลดปล่อยออกก่อนก็ระบายความเครียดคลิปตรงนี้ไปครั้งที่สองก็ไม่เข้าอยู่ดี ต่อมีอีกไหมมาเลยครับอรไทยสาวน่ารักของเรา สวัสดีค่ะ แฟนซีน่ารักน่ารักนะครับอรไทย สามขวบสามปีชื่อนี้เนาะ มีลีลาด้วยครับดูดีๆครับลีลาครับผมหนึ่งสองสามธนประตูเตะเท้าหลังอีก ขอออกข้างไปเยอะทีเดียวนึกว่าประตูอยู่ทางคุณขอโทษค่ะ เข้าใจผิดนะครับเห็นโล่งๆอยู่ทางคุณเนาะ เราไปด้วยน้องเล็กเช่นครับผมน้องตุลาสวัสดีครับผมนี่ตุลาเนี่ยเป็นช้างเพศผู้นะครับไม่มีงา ถ้าเมื่อไหร่ครับมีงานะครับ ตุลา สองขวบสองปี ดูลีลามีดีไหมตัวน้อยๆจังสี่พี่น้องเอ้ยมันก็ว่าแต่พวกแมนสร้าง โอ้จังไดโอ้ยมันเลยตัวจังไดผู้รักษาประตูใหญ่แต่น้องบอกเสียหารเตะบ่เออแต่ได้ก็เตะจนเบิ่งไปเพื่อเขาเข้าจังไดเนาะผู้ใดสิให้เขา ดึกลงโทษเลยครับเมื่อกี้ ต่อไปครับคิวของผู้รักษาประตูนิ่งนอง มาครับพี่ใหญ่เชิญ เปลี่ยนตัวนะครับปรบมือต้อนรับพี่ใหญ่นะครับผู้รักษาประตูตัวแทน คู่ที่สอง มาครับ ระวังนะครับพี่ใหญ่นิ่งนองจัดไปครับเล่นเบื้องสูง เอาเนาะ ที่พวกเอาฮอดมะพุ่น พุ่นใส่เลแบนจีนแดง คุณเล็ก ตามไปด้วยครั้งที่สองคุณระวังนะคุณเล็ก โอ้ยบอกฮอดอยู่ดีครับพี่น้อง เตรียมแล้วครับฝ่าเท้าอรหันต์เมื่อกี้เตรียมยันแล้ว ต่อไปครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนิ่งหนองเป็นผู้รักษาประตูอีกให้พี่ใหญ่จัดหนักอีกครั้ง มาดูนะครับพี่ใหญ่บ้างกันแล้วกันอายุสี่สิบห้าแล้วครับเชือกนี้ มาแล้วครับพี่ใหญ่ลูกแรกชิปไป โอ้ยไม่ตรงกรอบประตู ไปด้วยครั้งที่สองครับขวาหน่อยครับขวาหน่อยพี่ใหญ่ นี่กันใจทั้งขวาก็ได้ โล่งอยู่โล่งอยู่โล่งอยู่ พร้อม โอ้ยพอแห้งโพด พอดีพอดีแน่ แต่แต่ตัวเลยครับนี่เราก็ตามทางถูกเมื่อกี้ จัดไปก็แล้วกันมากตรงไหนจัดเอาโลด โอ้ยยังอีกครับลูกนี้สวยนะครับแต่ไม่เข้าเยี่ยมจริงนี่น้องในพัฒนาขึ้นทุกวันเลย สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด ครับโอ้จังหวะไม่ดีลุก ท้ายลูกสุดท้ายเอาลงมือเป็นกำลังใจพี่ใหญ่ด้วยครับผม สุดยอดสุดยอด น่ารักน่ารักนะครับเตะฟุตบอลเนาะต่อไปครับโชว์สุดท้าย Final Show ครับ Final Show Final Show for today basketball shooting หนึ่งสองสามชุดไปครับกองถ่ายเด้อ ตามไปด้วยครับ พี่ใหญ่ก่อนมาพี่ใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวทำแท่งเราก่อนลูกพี่ใหญ่หนึ่งสองสามนี่ ปิดสลิงครับพวกเขา ไปดูครับทองแท่งกับแฟนน้องลีลามีจังไหนวะทองแท่งเอ๋ยหยอดไปหยอดไปหนึ่งสองสามชุดครับผมครับผม เยี่ยมมากลูก ตามไปด้วยครับโมเมโมเมสงสัยว่าจะเรียนแบบเรียนแบบแน่นอนเลยเนาะของพวกนายจังซีของพวกกลางของหนู อ้าวไม่ไม่อ๋อนิ่งหน่องครั้งหนึ่ง สุดท้ายครับนิ่งหน่อง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ แห้ง โอเคครับคุณผู้ชมท่านครับปรบมือเป็นกำลังใจนักเตะทุกเชือกด้วยครับ ทุกเชือกด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับส่วนการแสดงของช้างนะครับรอบ นะครับสุดท้ายประจำวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ Film show is over. Thank you for visiting Mister Richard. Thank you very much. อาผู้ใดมันมาเด้อนะฮะนะมาขอบคุณนะครับคุณแม่นะเว้นเด้อเดี๋ยวไหนมาไว้นี้